จังหวัดร้อยเอ็ด ทำบุญตักบาตรและถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายพิชัยยาตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมพิธี ที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด โดยผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันทำบุญตักบาตร ซึ่งมีพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ดอกไม้ธูปเทียน จากพุทธศาสนิกชนที่มาตั้งแถวรอทำบุญตักบาตร เป็นแถวยาวตั้งแต่เช้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทรงปฏิบัติพระราชกิจแทนพระองค์ในหลายวาระ โดยทรงมีพระปณิธานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พระสกนิกรของพระองค์ ด้วยทรงใช้ความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมไทยอย่างอเนกอนันต์ สุภาพนพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน